ปกติเราเจอแต่สครับเขาเรียกว่าน้ำพริกเก็บไปในนี้เก็บข้างหลังหน่อย
นั่งกินให้เรียบร้อยนะ
เราเจอแต่สครับผิวสครับตัว เข้าใจใช่ไหมแต่เนี้ยมันคือสครับหนังศีรษะสครับผม
ใช่
สครับผมเนาะ เออ ตัวสารสกัดขอสารสกัดหน่อยขออะไรบ้าง
คือ สารสกัดเขาหลักๆเนี่ยจะมีตัว charcoal พี่เมย์ที่ช่วยล้างสารตกค้างเป็นหลักเลย
นี่เป็นนะ
อืม
และดูแพ็กเกจนะคะ10 10 100 100ไปเลยตัวนี้นะคะ150 กรัมขออนุญาตให้ดูเนื้อเฮ้ยทำมาอย่างดีเลยใครที่ผมอยากจะสครับหัวมีกลิ่นหนังหัวแบบคือมันเป็นปัญหาจริงๆนะทุกคนบางทีเราอยู่ใกล้แฟนแล้วหัวมันเหม็นออกมาในแบบว่าระยะหนึ่งเมตรก็ไกลไปในระยะแบบใกล้ๆกันน่ะดูหนังกันนอนกอดกันแล้วหัวมันเหม็นน่ะแล้วตัวเนี้ยอยากจะสครับนะคะแล้วก็ลดความมันได้หลายวันเลยนะที่เท่าที่ดู
ใช่ ถูก ใช่ใช่
ลดความมันลดความเหม็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนกับว่าแบบเป็นการอาบน้ำใหญ่สระผมใหญ่อะ
อืม
สระผมใหญ่อาบน้ำอุ้ย
บาดผิวไหมพี่เมย์
เฮ้ย สครับเลยอะ
มันบาดผิวหรือเปล่าอ่ะเขาถามถ้าบาดผิวไม่ซื้อ
ไม่บาดผิวแต่คือตอนแรกฉันก็ไม่ได้เพิ่งแกะกับลูกค้าทุกอย่างไง เธอ
หอมมาก
สครับหัวสครับเลยเป็นสครับแบบเหมือนสครับผิวแหละแต่มันเป็นเนื้อละเอียด
ใช่
ก็คือแกสครับหนังศีรษะไปเลยสิ่งอุดตันหมักหมมสิ่งสกปรกขี้ไคลหัวขี้ไคลต้นตอต้นผม
ลากผมเลย
รากผม
ได้เลยจริง
กลิ่นอ่อนๆเย็นๆนะอุ้ยโหดปาก
ๆอืมหอม
เย็นๆกลิ่นแบบอ่อนๆเนาะเดี๋ยวนมค่อยๆกินเนาะ
ใช่แล้วเขาบอกว่าตัวเนี้ยคนท้องใช้ได้พี่เมย์
เดี๋ยวตรงข้างหลังว่าข้างหลังเข้าใจ
ก็คือเตรียมดอยแล้วค่ะพี่เมย์ไม่ได้น่าใช้
ข้างหลังทำไม
เครื่องสูบทำงานเครื่องสูบกินจริงจังมากอ่ะตัวนี้ของแบรนด์อะไรนะคะน้องอีฟ
แม่แบรนด์มาเดย์ค่ะ
มาเดซีวอร์มเมอรี่
อันนี้เป็นรุ่น
อ๋อมาเดคือคล้ายๆเหมือนเราไปทำซาลอนนะดูแพ็กเกจดิ
ใช่ จริง
ไปร้านสระผมไปทำซาลอนไปร้านสระผมหรือว่าเหมือนที่ร้านสระผมใช้เราหรือว่าจริงๆเราจะพกไว้ เอาอะไรเรากินหมดมันก็หมดสิแล้วมันจะหมดอะไรมันก็หมดดูไปตั้งนานแล้วเธอจะเอาอะไร เอาอีกนิดหนึ่งจุ่มลงไป เวลาจุ่มหลอดต้องจุ่มไม่ลึก
ให้เบบีดิน
ดื่มนมเท้าเกร็งเขาบอก
ให้เบบีดิน
<laughs> เก่งเท้าเลยอะ
เบบีดินแล้ว เบบี
เบบีเดี๋ยวก็มาแล้วลูกอีกไม่กี่วันหนูจะงงกันเป็นไก่ตาแตก
เบบี อยู่ในตา
ใช่ชื่ออะไรไม่ต้องบอกใครนะ
อันนี้อะไรจากดิน
อาย แล้วกินไปแล้วไม่ใช่หรอ กินไปแล้วไม่ใช่ลือ
เออ
ดิน
เดี๋ยวค่อยอ่านไอ้บิ๊กเอากระเจี๊ยบให้เขาหน่อย
มาพี่ๆใครกำลังจะกดสครับบอกเลยนะคะ เขาขายไปได้10,000กว่าหลอดแล้วนะคะในตะกร้า
ตะกร้าอื่นแบบอีกละอีกเยอะมากแพ็ก
บิ๊กเอา
จริง
เกจเหมือนแพ็กเกจของเหมือนแบบ
กระเจียว กระเจียวที่ไหน
ของในร้านสระผมอะ
จริง
แบบเหมือนกับเราแบบหิ้วยาสระผมไปเองจริงๆเราไว้ที่ร้านสระผมได้นะเหมือนอย่างเมย์เนี่ยมีสระผมร้านประจำใช่ไหมก็อาจจะฝากไว้ได้
เอากาอะไร กระเจียว
ซึ่งปกติ
กระเจียว
บอกว่าสครับหัวสครับผมทุกคนอาจจะงง เมย์ก็นึกไม่ออกเหมือนกันตอนแรกเมย์ดูรีวิวก็ไม่ได้เห็นครีมชัดอะนะ เห็นกับตาเนื้อแล้วคือ
ดูมือ
เป็นทรายๆนั่นแหละก็เป็นเหมือนเม็ดๆนั่นแหละ
ใช่
ที่เหมือนสครับอะ
เอาทำอะไร
แม่ทำให้ลูกค้าดู
อืม
อ่ะลองกินเป็นไงบอกเขา กินเป็นไง อะ กินเป็นไง อะ อาย เดี๋ยวต่ำปึ๊กต่ำเป็นอะไร กินเป็นอะไร
ดมดิ
มันเหมือนไม่มีอ่อนๆนะ
หอม เป็นความแบบ
ชักแบบหน่อยๆหน่อยๆอ่ะแบบไม่ได้เป็นกลิ่นแบบ
ชาโค อ่อนๆอืม
ไม่ได้เป็นกลิ่นเหม็นกลิ่น